ลอนดอนอายไม่ใช่ว่าเป็นไอ้นี่นะ เป็นชิงช้าสวรรค์นะ ลอนดอนเนี่ยอายไปเลย
อ๋อทำอย่างนี้เหรอเนี่ย
โอ้โห
อ้อยปั้นเขาปั้นแบบญี่ปุ่นเป็นมะ
ไม่เป็นหรอก
อ้อยปั้นอะไร
ครูไม่ได้สอนเหรอ
สอนแต่ว่ามันยากอ่ะ
จริงเหรอ
ครูก็ยังปั้นไม่เห็นจะสวย
จริงเหรอ
ว่าไปนะอ้อย
แต่ว่าครูเขาก็พยายามนะเขาก็สอน
เจ๊อะ เจ๊อะเคยไปร้านแถวแถวไอ้เนี่ย เส้นพระรามห้า
สีลม
เส้นพระรามห้าแหมไอความที่ว่าเราเห็นมันเป็นทำนะ ป้ายโฆษณาว่าเอออาหารญี่ปุ่นโน่นนี่นั่นเนาะเออ
ไปแบบ
เราก็เลยบอกอ่ะชุดหนึ่งมันปั้นออกมานะ
จริงเหรอ
เจ๊กินไม่ได้
อ้าว
ข้าวนี้นะแข็งโป๊กกินได้แต่ไอ้ไอ้พวกที่โปะๆข้างหน้าเนี่ย
แล้วจ่ายตังค์ปะ
เอาผมก็ต้องจ่ายแต่ก่อนจะ
ใจกล้านะนะ
กล้าจ่ายใช่ไหมไม่
เออ
กล้ากว่านั้น
ถ้าข้าวถ้าข้าวแข็งถ้าป๋อเจอข้าวแข็งป๋อวางเลยนะ
กล้ากว่านั้น กล้ากว่านั้น คือเราก็รู้นะว่าเรากินไปแล้วไงอืมพอเช็คพอจ่ายตังค์ปุ๊บเราก็เรียกคนทำมาเลย
เฮ้ยกินแล้วไม่แล้วไม่เกี่ยว
เมื่อกี้ใครทำอ่ะไอเนี่ย มันก็เห็นแล้วเราว่าของมันเหลือ ก็เลยบอกว่า
อืม
น้องปรับปรุงเลยนะข้าวแข็งมาก
แล้วยังอุตส่าห์จ่ายตังค์อีกนะ
มีคนใจดีไง
คือ
อ่ะอ้อยพอยัง
มีคนนิสัยดี
เชฟวัดดอนพอยัง
เดี๋ยวบัดดอนอ่ะใส่ไส้เลย ม้วนแปะ ไข่เคยใส่ได้เลยนะ
นี่ไข่
แต่ว่า
มันไม่เหมือนไข่เลยอะ
ที่จริงอ่ะ ถ้าเกิดที่เขาขายเขาก็จะผ่าครึ่งแล้วโรยมายองเนสใช่ไหม
พระเจ้า
แต่ว่าไข่หนูมันไม่ค่อยสวย
ประทานโทษนะคะ กรุณามองไข่นิดนึงค่ะ
เฮ้ย
อืม
นั่นไข่หรือแห้ววะ
เชฟวัตตันจะบอกนะคะว่า หลังจาก
นี่อะไรอ่ะ
ตัดคะแนน ตอนแรกว่าจะได้รถพ่วง
นั่นอะไรเนี่ย
ได้ยางเป็นสิบล้อแทน
ตอนนี้เหลือแค่ยางมอไซค์
ไข่มันแช่ช่องฟรีซไง
ไข่หรือแห้ววะ
ไข่ อ่ะ ดูเป็นแถวใช่ไหมคะดิฉันมองเป็นลูกชิ้น
อืม
มันคือลูกชิ้น
บอกลำไยยังเชื่อเลยเนี่ยลำไยปอกเปลือกแล้วเนี่ย
โอ้ยตายแล้วเงาะไปเลยดีไหม
<laughs> คล้ายๆนะ
เล็กๆ อ่ะแล้วยังไงทำยังไงต่อ
ก็ใส่ไส้อ่ะป้าใส่ไส้เลย ใส่ไส้
ใส่ไส้เอามีดมาคว้านท้อง
อันนั้น อันนั้น อันนั้น
อ่ะ
แล้วแหวะไส้
ทะลวงไส้นะ
อันนั้นอย่างไร
กินซูชิกันไหมเด็กในร้านอ่ะ
พอเหรอสองชั่วโมงเด็ก
อ่า ใส่ไส้เจ๊ใส่ไส้ทูน่าก็ได้ปูอัดก็ได้ปูอัดก็ใส่ตามยาวก็ได้
อันเนี้ยอันเนี้ยอยาก
ใส่ที่ใส่
กี่กี่อันน่ะ ตัดได้กี่อัน
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
อยากใส่ใส่ลูกไข่เลย
จะกินกันอย่างนี้เลย
อืมเดี๋ยวหั่นไงลูก
เดี๋ยวจะหั่นไงเดี๋ยวหั่น
หั่นจึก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 ก็เป็นซูชิแล้ว
ก็รู้แล้วแต่มันต้องใส่กี่อันถึงจะหั่นได้กี่อันอะไรยังไง
ใส่ยังไงก็ใส่เลยใส่ไปเลยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไม่ได้ใส่ไปเถอะ มันหั่นมันก็โดนผ่าครึ่งไป
เออเดี๋ยวก็ผ่า
เชฟอธิบายไม่เคลียร์ ตัดเหลือหกล้อ ตัดคะแนนตัดคะแนนมิชลิน เนี่ยเหรอ แบะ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 เนี่ยเหรอ
อ่า
อ่ะ เสร็จแล้วไงต่อคะ
อ่าแล้วก็ม้วน
เฮ้ย ไม่เอางี้ก่อน
ไปฟ้องไปฟ้องมิชลินเลยว่าเชฟอธิบายไม่ดี มิชลินแม่งยึดยางคืนอ่ะ
แต่
เหลือ
เอาไปเลยพอดีดอกยางกูสึกแล้ว
ตายแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนหน้าเราไปขอคะแนนจากกู๊ดเยียแทนก็ได้
มาใหม่ตอนนี้ไม่ต้องถามว่าคนไหนอายุเท่าไหร่เพราะจำหน้าได้
อุ้ยไม่ อย่าไปไอ้นี่กับกูดเยียกูดเยียอีกเกรดหนึ่งเอาเป็นโยโกดีกว่า
โยโกฮาม่า
ดันหลบได้ไหม
ปุ๊บไปเลย
อันนี้เลยเนาะ
ผ่านไปสองปี ที
ขณะนี้เรากำลังจะม้วนแล้วนะคะ
่หลานแป้ง มาหายจา
แม่งจะสอนปัปเปิลม้วนได้ไหม
กมวนหน้าหรือมวนหลัง
นั่นแหละม้วนหน้าลาวด็อกนั่นแหละปัปเปิลปัป
ม้วน
โอ้โห
เปิลไม่ต้องสอนเลยปัปเปิลเก่งมาก
ข่าวเขาว่า
อืมแล้วแป้งก็ตามมาอีก
พ่อแม่หลานแป้งเขาพาไปขาย
ไม่ออกให้
เจ็บและช้ำนะปอจำทน
นะปอไปซื้อกลับมา
ก็ความจนบังคับจิตใจ
ไม่ใช่กระบอกไปซื้อกลับมาหรอก ขายไม่ออกไหมว่าพ่อแม่บอกว่าให้ปอไปช่วยขายที
ทั้ง ทั้งเนื้อแดง
เดี๋ยวให้ค่าในหน้า
ทั้งไขมันติดพุงอยู่นี่ พี่ตั้งตารอ
ที่จริงเนี่ย
แป้ง แป้งบอกเลยลูกว่า
ให้เธอกลับคืนบ้านมา
มันไม่ใช่ไขมันนะ ไข่หนูนี่แหละ
ตาวแนวแนว
ไม่ใช่ไข่ใครนะไข่ไข่ทะลัก
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
จริงเหรอ แล้วยี่สิบเก้าเปลี่ยนเป็นสามเก้าเนี่ยทำไมอะ
ทิ้งความเชื่อ ค่านิยม
ที่บอกว่าดูแล้วตา มันชัดแจ๋ว มันตัวโตเนี่ยยี่สิบเก้าเป็นสามเก้าก็ไม่เป็นไร
ก็ความจนมันบังคับจิตใจ
ไข่ปิ้นนะแป้ง
ไข่ปลิ้นออกมาแม่งหลุดออกมาเลยเว้ย หลุดออกมาแล้วลูก
อันนี้ต้องไว้กลาง
น้อย น้อยน้อยว่าน้อยบี้ไข่ใส่ลงไปในนี้ดีไหมเนาะ
อันนี้ไม่มัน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 เป็นอุบัติเหตุครับ มันเป็นอุบัติเหตุเรียกว่าไข่ปลิ้นเอากัดจับยัดกลับเข้าไปลูกไม่เป็นไร เราใจถึงสักอย่าง ดันมันกลับเข้าไปลูกแล้วเดี๋ยวหั่นเขาก็ไม่รู้เอง เดี๋ยวหั่นแม่งหลุดออกมาใหม่
พูดถึงแล้วน่าจะชวนพี่แปดนั่งทำนะแต่นั้นชอบทำอาหาร
จริงดิ
พี่แปดเป็นคนทำกับข้าวนะ
จริงเหรอมันปอเลยปอก็ชอบทำกับข้าว
อืม
ชอบทำ
ต้องทำให้มันเละ
นู่นนี่นั่นนู่น
ยัดก่อน
อ่าแล้วไงอ้อย
เดี๋ยวมันหลุด
กินไปก็ได้แป้ง
แล้วนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็สะบัด
อะไร
อ่ะแล้วก็ให้มันแน่น
แม่งหลุดทั้งบนทั้งล่าง ยัดข้างหน้าแม่งหลุดข้างล่างอ้อย
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ววางเหอะ
ไข่ไม่ work เลยแบบทำไข่ลูกเขยดีไหมเนี่ยเนอะ
เออทำไมไข่เป็นเงี้ย
มันแช่ช่อง freeze มาไงมันก็เลยเป็น
ยังบอกว่าเป็นไข่อีกเหรออาจารย์
อาจารย์ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ขรวดคันละลวด
ยำลูกชิ้น สลัดลูกชิ้น
นิดนึง สลัด
มันคือลำไยที่เขาไม่ได้รับประกันนะเนี่ย
ที่มันที่มันเนี่ยนั่นน่ะ ไม่ผ่าน
นี่ลำไยกำลังจะไปอบแห้งใช่ไหมครับ
ไม่ผ่านกบวอะไร
โอ้ ว่าแตลาดนี่ไข่เกือบปิ้นออกมาเหมือนกัน
เดี๋ยว
ถ้า
กระปิ้น
ถ้าจะทำขายจริงๆต้องซื้อไม้ไผ่ปะ
ก็ซื้อไม้ไผ่มันจะได้ม้วนเร็วๆอะค่ะ
ซื้อ
อื
ไม้ไผ่ก็ไม่กี่บาทหรอกแต่
ม
แล้ว
หนูไม่ได้ซื้อมา
ไม่แล้วสวยด้วย ถ้าใช้ไม้ไผ่เนี่ย
โอ้
ไข่ไม่ปิ้น
เฮ้ยไม่จริงนี่ก็สวยนะ นี่ก็สวยนะ ที่ม้วนกันอยู่เนี่ย
ไข่ไม่ปิ้น
อ่ะ
นี่นี่นี่ไม่ก็สวยด้วย
ด้วยแหละ
ไม่สวยธรรมดานะสวยด้วย
เออสวยด้วย ไม่ไม่แพ้ไม้ไผ่
อ่า นี่นี่นี่.